อ่าเดี๋ยววางมือได้เลยเต็มตัว อีกค่ะไม่ใช่นะโอเคนี่นะตัวมีไปค่ะสามสี่ มี เล เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม มี เล โด
โด
เล
เร
มี
มี มี
มี two ต่อไปค่ะเล เล เล two ต่อไป มีซอนซอน two ต่อไปมือซ้ายค่ะมี
มี
มีใช้นิ้วนี้ไปเลยมี เล โด เล มี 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 two ต่อไปเลเลมีเลโด
เล เล มี
เล
โด
โด two three four.